ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ วันนี้เราพาไปดูผลงานของตำรวจสภ.คอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันนะครับ ที่จับกุมคดีสำคัญได้หลายคดีเลยครับ และทางพันตำรวจเอกพิเชษฐ์สมัครจันทร์รักษาการผู้กำกับการสภ.คอหงส์พร้อมตำรวจชุดสืบสวน ได้รวมกันแถลงข่าวรายละเอียดแต่ละคดีนะครับ เริ่มจากคดีแรกครับ เป็นการจับกุมผลิตภัณฑ์ประเภทครีมหน้าขาวผิวขาว ที่ผลิตและขายโดยไม่ได้รับการรับรองจากอย.นะครับ หลังจากที่นำหมายค้นเข้าไปตรวจค้นที่บ้านเลขที่ 2 หมู่ 3 ซอย 9/2 ถนนทุ่งรีในตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ครับ ยึดเครื่องสำอาง White Night Cream ครับจำนวน 186 กล่อง ประเภทครีมต้องมนคนต้องตามครับ และว่าตามจริงๆครับ ตามไปจนเจอและจับกุมนางสาวเนตรดาวตุกจุ้ยอายุ 38 ปี หลังจากที่มีผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ร้องเรียนไปยังสาธารณสุขจังหวัดสงขลาว่าเมื่อใช้แล้วเกิดผลข้างเคียงมีอาการแพ้มีผื่นขึ้นตามตัว เจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบและพบว่ามีผู้ใช้ Facebook ชื่อเนตรดาวฤทธิเดชและชื่อพี่ปลาเนตรดาวตุกจุ้ยเป็นผู้แทนจำหน่ายในเขตเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่นะครับ จึงได้เข้าจับกุมอันตรายครับ ประเภทครีมหน้าขาวผิวขาวทาแล้วขาวเลย ทาจากสงขลามาขาวหาดใหญ่ ทาแล้วขาวจริงขาวโบ๊ะขาวเหมือนลูกจีนทันทีนี่ตาแพ้ขึ้นมาแก้ยากครับ บางคนนี่หน้าไหม้ไปเลยก็มีครับ เอาที่ออกจากท้องพ่อท้องแม่ดีกว่าครับ ทนดีสีไม่ตก ถูกแดดถูกลมบ้างดำบ้างไหลมั่งนี่ ก็เดี๋ยวก็กลับมาดีเหมือนเดิมครับ ไอประเภทที่ทาแล้วเหมือนเหนียวดำซาวพร้าวหรือว่าทางมาลายขาวมั่งดำมั่ง เลิกได้เลิกเลี่ยงได้เลี่ยงครับ อันตรายครับ มาดูอีกคดีครับ เป็นการจับกุมคดีฉ้อโกงประเภทไอ้พวกราตับขี้คร้านทำงานหลอกแต่เบี้ยเพื่อน หลังจากที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความไว้ที่สภ.คอหงส์ว่ามีผู้ใช้ Facebook ชื่อแอนมินิฟรีบอมได้โพสต์หลอกขายสินค้าประเภทโกโก้ชาเขียวไบโอไซโกโนะและเครื่องสำอาง และทำทีออกสลิปนำส่งสินค้าให้นะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ของโดนหลอกให้โอนเงินไป 8 ครั้งเสียเงินไป 40,000 กว่าบาทครับ ตำรวจชุดสืบสวนสภ.คอหงส์ก็ทำงานทันทีเลยครับ ตามไปจับกุมนางสาว สมัชยาศรีหาบุตโตอายุ 28 ปีครับ ซึ่งหนีไปอยู่ที่จังหวัดระยองฮิตอนตามไปจับนี่ตำรวจถามว่าชื่อสมัชยาไม่ฮิ ก็ตอบว่ามันฮิ หลอกเขาจริงไม่นี่ฮิ หลอกจริงๆฮิ งั้นพี่จับนะฮิได้ฮิ สุดท้ายก็ จับตัวนำมาดำเนินคดีที่สภ.คอหงส์ครับ ระยองนี่เขาจะแหลงฮิกันนะครับ เหมือนกับสงขลาหอนนครหมาอะไรแบบนี้แหละครับ ถ้าเอาทั้ง 3 จังหวัดมารวมกันนี่ก็เช่นว่าไม่หอนทำหมาทำไม้นี่อีอีอะไรแบบนี้แหละครับ มาดูคดีสุดท้ายนะครับ เป็นการจับกุมการพนันปลากัดครับ ที่บริเวณศาลาหมู่ 10 ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ได้ปลากัดมาหลายขวดเลยฮิฮิ